คลิปนี้เราก็จะมาดู 10 อันดับไม้ด่างราคาพุ่งแรงของเดือนกันยายน เดือนนี้กันนะคะ เริ่มจากอันดับ 10 นะคะ บอนสีชายชล ในช่วงต้นปี 2564 บอนสีชายชลราคาจะอยู่ที่ต้นละ 200-800 บาท และในปัจจุบันนี้นะคะ บอนสีชายชลให้ราคา 3,000 บาทก็หายากแล้วนะคะในโลกออนไลน์ อันดับ 9 เงินไหลมาด่างเหลือง ราคาซื้อขายต่อใบอยู่ที่ 3,000 ถึง 10,000 บาท ขึ้นอยู่กับความด่าง ขนาด และฟอร์มของต้น อันดับที่ 8 Colocasia โฟโลแมส หรือหน้ากากฟาโรห์ ราคายังไม่แพงมากนัก แต่ความต้องการของตลาดสูงมากณตอนนี้ สำหรับ Colocasia โฟโลแมส หรือหน้ากากฟาโรห์ 2 ใบก็มีตั้งแต่ราคา 8,000 ถึง 15,000 บาทขึ้นไป เพราะผู้คนหันมาสนใจไม้ตระกูล Colocasia สูงค่ะ อันดับที่ 7 โชคเก้าชั้นด่าง ราคาปัจจุบันตอนนี้สำหรับโชคเก้าชั้นเขียวด่าง ต้นเล็ก ราคาจะอยู่ที่ 300 ถึง 1,000 บาทต่อต้น และโชคเก้าชั้นด่าง ดำจะเป็นสีชมพู ต้นเล็กราคาที่ซื้อกันตอนนี้อยู่ที่ 1,000 ถึง 10,000 บาทต่อต้นกันเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 6 กวักพระพรหมด่าง ในช่วงต้นปีราคาซื้อขายอยู่ที่ใบละ 2,000 ถึง 5,000 บาท ราคาในปัจจุบัน 2 ใบ 25,000 ถึง 30,000 บาท และต้องเป็นด่างทุกใบ และด่างขั้นเทพค่ะ อันดับที่ 5 หูช้างด่างเหลือง ในปัจจุบันเริ่มขายกันที่ราคา 10,000 บาทขึ้นไป แล้วแต่ขนาดและความด่างของใบ ด้วยที่ยังมีความต้องการของตลาดสูง จึงทำให้ราคายังขึ้นไม่หยุด จนถึงในปัจจุบันนี้ค่ะ อันดับที่ 4 กล้วยแดงอินโด ณ ปัจจุบันกล้วยด่างแดงอินโดมีความต้องการของตลาดสูงมาก โดยราคาปัจจุบันณตอนนี้ตกอยู่ที่หน่อละ 40,000 บาท หรือขายเป็นกอ กอละเป็นแสนกันเลยทีเดียวนะคะ อันดับที่ 3 บอนกระดาษด่าง ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ใบละ 2,000 บาทขึ้นไป ถ้าเกิดจากไข่ของบอนกระดาษด่าง ยิ่งด่างแบบเทพๆ ราคายิ่งสูงค่ะ อันดับที่ 2 Colocasia โอกินาวา เนื่องจากมีความต้องการในตลาดสูงมาก ในตอนนี้จึงยกให้เป็นไม้กระแสราคาพุ่งแรงอันดับ 2 สำหรับเจ้าโอกินาวาด่าง ด่างเทพๆ ความสูงเพียงหัวเข่า ราคาซื้อขายกันอยู่ที่หลักแสน และราคาแตกหน่อประมาณ 1 คืบ ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 บาทค่ะ มาถึงอันดับสุดท้ายนะคะ เสน่ห์บุษราคัม ยกให้เป็นที่หนึ่งของไม้กระแสราคาพุ่งแรงในปัจจุบัน ราคาซื้อขาย 3-4 ใบอยู่ที่ 50,000 ถึง 70,000 บาท ถ้าเป็นด่างเทพๆ ราคาอาจถึงแสนกันเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ